เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัส ต่อไปเป็นส่วนด่าน Double Z นะครับ ก็น่าจะยากรองลงมาจากด่านวิงนะครับผมวิธีวางอย่างนี้เลย หมีจะเอาตัวที่เราแบบ damage เบาครับ มาตีกันดั้มตัวนี้ก่อน เพราะว่าจะให้เจ้าจูโด Double Z เนี่ยมารับ damage ก่อน เพราะว่าเป้าหมายคือเราคือต้องฆ่าคิวเวเล่ก่อนนะครับ ถ้าไม่ฆ่าคิวเวเล่ก่อนมันก็จะยิงแรงมากนะครับ มาเอสกันดั้มลุย จูโด Double Z ให้เอาแม็กค่าแม็กยิงเลยครับ เพราะว่าเราต้องตอดคิวเวเล่ให้ลดสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ตัวอะไรมายิงแค่นี้ก็จะแตกเรียบร้อยนะครับ จัดไปครับ Double S S กันดั้มแรงไหมล่ะเอานี้ไม่ติดคีย์แต่ไม่เป็นไรครับพอดีคนขับมันไม่สามารถใช้ตัวลุงได้นะ เป็นตัวตามเนื้อเรื่องก็เลยไม่ค่อยเก่งเลยว่าหนึ่งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ในช่วงนี้ให้เราจัดการเจ้า Double Z เซต้าของจูโดให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่าถ้าฆ่ามันไม่ได้มันยิงแรงมากครับ ยิงที 4 5 หมื่น 8 หมื่นอะ ต้องพยายามกะระยะดีๆ เราก็อยากให้มันสวนมาก มันสวนเราที 50,000 ยิงมันที 10,000 นะครับ แล้วก็พยายามวางตัวละครอย่าให้อยู่ใกล้กัน2ตัว อย่าอยู่ถ้าระยะยิง map ของ Double Z ระยะยิง map ของ Double Z ถ้ามันล็อกได้2ตัวมันจะยิง map ครับ อันนี้แหละปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องวางตัวให้ดีนะครับ จะวางแบบนี้เลยก็ได้ แต่ damage ต้องถึงด้วยนะครับ ถ้าเริ่มมา turn แรกเราสามารถจัดการเจ้า Double Z จูโดได้ อันนี้ก็มีโอกาสชนะครับนี่มีก็จะตอดแบบนี้ไป แต่อย่างที่บอกนะ พยายามเดินในระยะที่ว่าอย่าให้อยู่กัน2ตัวโดน map นะครับ ไม่งั้นมันจะยิงมานี่บรรลัยเลยซูคิว่าไงซูคิจัดไปไหมไม่จัด เดี๋ยวดูก่อนครับ ล็อกซะหน่อยแม่งหลบเก่งเหลือเกิน ถ้าอย่างนี้เดินลงมาไม่ได้เลย เพราะว่าอาจจะโดนท่า map ของ Double Z นะครับ เราก็จะพยายามหาทางตอด ตอนนี้เอาตรงนี้ได้อยู่นะครับ อย่างน้อยมันก็กันเรายิงฟรีนะครับ วางแบบนี้ได้แต่เดี๋ยวเราต้องเอาซูคิออกไปในระยะนะครับ เพราะว่าเห็นไหมถ้ายืนอย่างเงี้ยโดน Double Z ยิงคู่แน่นอนนะครับ แล้วเราก็จะไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจแน่นอนนะครับ ตายไหม โอ้โห 30,000 ไม่ตายแล้ว นะฮะมันยิงเราแรงมากนะจูโดเนี่ย เหมือนเอาไอ้ Double Z ตัวกลางเนี่ยจูโดคือตัวจริงอ่ะ ตัวอื่นตัวปลอมนะครับ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ อ่ะมีก็ตอดนี่ไปก่อน แล้วเมื่อฆ่าไม่ได้ก็ต้องแบบนี้ครับ ปล่อยไปก่อนนะ เอื้อ นี่ครับ โอ้โห หลบได้อีก มาดิ เอื้อ Double Z เซต้า โอ้โห เซต้า นี่เซต้า3ดาวแม่งยิงอย่างเบาเลย กันไปก่อนนะครับ เล่นผิดคนแล้วพี่ชาย 86,000 นัดเดียวเกือบตาย เกือบไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจนะครับ ถ้าจะ damage ฝั่งเราตอนนี้ก็น่าจะมีเอสแกนดัมกับดับเบิลแซที่พอทำ damage ได้เซต้าก็เบาไปนิดนึงนะ โอ้ยจูโดมันเกือบตายเลยครับ <laughs> เราก็เกือบตายเหมือนกัน ทีนี้ฝั่งมันก็จะเหลือขีดหนึ่ง2ตัวใช่ไหมครับเราเอาตัวธรรมดาไล่ยิงไปก่อนครับ เอาตัวแท้งเทิงยิงก็ได้ที่ damage เบาๆเพราะว่าเราจะได้เป็นเสีย turn ฟรีจากตัวสายโจมตีนะครับ ไปเลยพี่จูโดไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจไปก่อนเลย1ตัว ต่อไปตัวที่2ครับ ยิงต้องยิงครับ เพราะว่าถ้าเราเอา เอสแกนดัมไปยิงก็เสีย turn ฟรีเราควรไปยิงตัวใหญ่ดีกว่าครับเอาเงี้ย เรียบร้อยแต่ว่าเจ้ามันท่ากับดับเบิลแซเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยโดน map นะครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามหาที่ครับ ยิงฟรีครับ เยี่ยมเรียบยอดเสร็จแล้วทำไงต่อครับหลังจากเราสังหาร ดับเบิลแซจูโดเสร็จแล้วเราก็ไล่เก็บทีละตัวให้หมดแค่นี้ครับจบแล้วแต่ว่า พี่หมีครับอัปเดตแฟชั่นใหม่ นี่เกมอะไรครับเนี่ยลงขายของบอสรออยู่นะครับ เดี๋ยวหมีค่อยออกไปดูหมีไม่รู้ว่าเกมอะไรนะครับคือหมีเล่นทุกเกมด้วยหมีก็ไม่รู้เหมือนกันแฟชั่นก็มีแทบทุกเกมอะ เดี๋ยวออกไปดูให้นะครับ เสร็จแล้วทำไงครับซื้อขี้หลอยครับเอาให้ตายทีละตัวครับไม่ตายอย่างนั้นเหรอส่วนเรา30,000แต่ว่าเจ้าดับเบิลแซแกนดัมที่อยู่รอบๆเนี่ยมันเป็นตัวปลอมมันตีไม่ค่อยแรงนะถ้าเป็นจูโดนี่โดน50,000 80,000เลยนะครับเอสแกนดัมไล่เก็บให้หมดเลยครับ กันเหรองั้นเหรอเอาไปเลย ตายครับ ไล่เก็บให้หมดครับ เหลือ1,000กันด้วยเหลือ50,000ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไม่มีทางเลือกเดี๋ยวเอาซูคิมายิงครับแล้วก็เอาเอสแกนดัมไล่เก็บ แต่จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้หมีว่าเอาเอสกันดั้มยิงดีกว่าแล้วก็เอาซูคิยิงมันจะได้ turn ฟรีทีหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรครับ เราเน้นตายชัวร์ๆดีกว่า ลงทะเบียนยังไงก่อนครับงงมากเกมอะไรครับลงทะเบียนเดี๋ยวออกไปดูให้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเกมไหนลงทะเบียนยากนะครับตอนนี้มีด้วยเหรอ โอดีนก็ลงไม่ยากมากนะไอ้ ดากอนเน็ตปะ ทีนี้เราก็จะเก็บมันไป4ตัวแล้วเหลือแค่3ตัวก็ผ่านแล้วครับก็มันมีเวลาให้เรา3 turn นะ damage ต้องถึงด้วยนะครับ แต่อย่างนี้หมีบอกถ้าไม่ผ่านก็อย่าไปกดดันตัวเองครับค่อยๆทำหุ่นไปนะครับเพราะว่าภาค Double Z ยังไม่มีตัวที่มาจากตู้เลยนะจริงๆไม่ต้องรีบก็ได้ แต่ถ้าเราจะเอาเพชรไปเปิดคีระฟรีดอมสไตล์ฟรีดอมก็คงต้องจัดนะครับ ส่วนตัวกะปิพวกนี้ยิงฟรีครับ พยายามหาระยะยิงฟรี อย่างน้อยได้ damage ช่วยครับ 5-6 พันก็เอาอะชั่วโมงนี้นะ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังให้กับ Double Z แล้วก็ เซต้าแล้วก็เอสกันดั้มนะครับ อย่างที่บอกพยายามอย่าอยู่ด้วยกันแต่อันนี้หมีพลาดหมีเอามาวางอยู่ข้างล่าง <laughs> ลืมมองไปแต่ไม่เป็นไรครับ ไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วตอนนี้นะ เหมือนจริงหมีเอามาล่อการแท้งของ Double Z มากกว่า แตกหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ให้มันยิงพวกนี้ดีแล้วแหละ อย่าไปยิงไอ้ตัวหลักเราเลยครับ อุ๊ย โอ้โห ข้างบนหมีลืมว่ะ นี่ไงเห็นปะ เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าไปวาง2ตัวอยู่ในระยะยิง map นะครับ ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ดีไม่ตายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมติตายไปตัวหนึ่ง damage มันแทบจะไม่พอนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ เรามีใครครับ เรามี S Gundam อยู่นั่นเองนะครับ โห ยิงไปตัวเองตายเองเหลือ 2,000 จูโดคุงไม่ไหวแน่ ได้ยิงฟรีครับ พยายามหลอยระยะยิงฟรีครับ อย่าให้มันสวนเรา โอเค ถ้างี้ S Gundam เก็บสบายๆ1แล้วครับ หายไปซะเถอะพี่ชาย ชิบหายครับ ซื้อคีระยะยิงไม่ถึงแน่เลย นั่นไง <laughs> อันนี้คือความผิดพลาดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามเอาซื้อคีมาอยู่ระดับกลางๆแบบอย่าไปอยู่ข้างบนเหมือนหมีมากนะ ไม่เป็นไรครับ เราก็ลอยไป ถ้าแบบนี้ damage ไม่พอเราอาจจะต้องเอาตัวที่ไปอยู่ใกล้ๆมันให้มันตีครับ เอ้ยวางงั้นก็โดน map ดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ถึงจริงๆ ไม่ถึงครับ โอ้ยง่วงจริง มันท่ามาช่วยยิงหน่อยแล้ว มีตัวอะไรยิงถึงก็ยิงไปเลยครับ พยายามต่อ damage ครับ เพราะว่า turn นี้เป็น turn สุดท้ายแล้ว โอ้โดดไปยังไงก็โดนอะ อย่างเงี้ย โดนมันยิง map สวนแน่ ไปอยู่อย่างงี้จะไม่โดนครับ อ้าวหลบอีก เสร็จแล้วต้องไปวัด S Gundam ให้ยิงติดคีย์ครับ <laughs> แต่ว่าเพื่อนไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดสมมติยิงไม่ติดคีย์ก็เอา S Gundam หรือ damage ที่เยอะที่สุดของเพื่อนๆไปอยู่ใกล้ๆมัน เพราะว่าจบ turn ไปเสร็จมันจะเป็น turn บอสที่เข้ามาสวนเรา ก็จะมีโอกาสได้ยิงอีกทีนึงก็ผ่านแค่นั้นเองครับ ตายเถอะ เราไปฟินพันเนล เนื่องจากอันนี้ติดคีย์ก็เลยรอดไป แต่ถ้าเกิดไม่ติดคีย์ตาหน้ามันก็สวนเราก็ผ่านอยู่ดีครับ ก็ขอให้คนผ่าน Eternal Heart ทุกคนนะครับ